เดี๋ยวว่า พาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ บรรยากาศหน้าเวทีด้วยครับผมตอนนี้พี่น้องกำลังเข้ามาบรรยากาศสถานที่ควงควงนะครับผมขอมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อาจารย์ดนตรีกำลัง check sound นะครับผม หน้าเวที ผมกำลังจัด เตรียมสถานที่นะครับ ตอนนี้กำลังตีฉากนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม จับทองสามรางวัลรางวัลละ สามพัน บาท วันนี้เขากำลังเข้ามานะครับพี่น้องปูสาเต็มเหรอครับ อ๋อ ไปพี่น้องพาไปลงไปกินเขาที่เขาแล้วครับกำลังจะได้แต่งหน้าครับผมไปกินเขากันเด้อ คือ standby เลยแต่เนาะพระเอกเลยเนาะ อ่าแต่งหน้าสวยเลยวันนี้ <laughs> ไปกินเขา ชิลลี่ ไปเลย ไปกินข้าว อ่าเด้อครับกินข้าวพี่น้อง
วันมือบ้านไก่เราไม่ไก่กล้วย
เนี่ยกินนอ ส้มตำครับผมแล้วก็เนื้อ เนื้อย่างเนื้อแดดเดียวนะครับผมที่ไหนเนี่ย